เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผมก็จะมีอัปเดตนะครับ บอกเลยว่าเป็นอัปเดตใหญ่มากๆนะครับ ตั้งแต่เกมมีมาเนี่ยต้อนรับ แปด ปีเลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้เป็นการอัปเดตเพื่อปรับปรุงนะครับ ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ สำหรับรูนนะครับผมมันคืออะไรนั่นเองใช่ไหมมันก็คือนะครับฟังก์ชันการบันทึกรูนของ monster ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับปรุงนะครับผมทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับสามารถดูรูปแบบรูนจัดรูนได้ง่ายขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างนะผมพาไปดูนะครับเพื่อนๆเนาะก็อันดับแรกนะครับเขาก็เกริ่นกล่าวมานะก็ประมาณว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับเนี่ยเกมมันเปิดมาจะ แปด ปีแล้วนะครับ เราก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เรียกว่าเออเล่นเกมนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะนะครับพยายามเต็มที่เนาะก็คือเขาก็ตอบแทนเรานะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับฟังก์ชันต่างๆทำให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยนะครับ สามารถเข้าใจแล้วก็เรียกว่าจัดรูนเล่นได้ง่ายขึ้นยิ่งกว่าเดิมเนาะเขาก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของเอ่อเมนูต่างๆ ก็คือเพิ่มเมนูนะครับสถิติของการใส่รูนใช่ไหมครับ อย่างเช่น monster หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ใส่รูนอะไรมากที่สุดนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็เราสามารถดูบนเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เนาะฟังก์ชันนะครับใส่รูนอัตโนมัตินะครับผมโอ้โหนี่ดีมากนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เรียกว่าเอฟาร์มรูนได้มานะครับ ยังไม่รู้ว่าจะใส่แบบไหนยังใส่ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ จะมีปุ่มใส่รูนอัตโนมัติให้นะครับ ฟังก์ชันบันทึกรูนของ monster ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ผมทำรูนไว้แล้วหนึ่งตัว ผมคิดว่าเฮ้ยตัวเนี้ยรูนมันโอเคที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว ผมสามารถบันทึกไว้ได้นะครับ หรือว่าใครที่แบบว่ามือใหม่จัดรูนยังไม่ค่อยเป็นนะครับ จัดไปหนึ่งตัวแล้วเฮ้ยตัวนี้มันดีนะครับ เราสามารถเซฟไว้ได้ พอเรารื้อรูนทำใหม่นะครับ แล้วมันคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเม็ดนั้นมันใส่รูนอะไรนะครับ เราก็ไปโหลดไอ้รูนที่เราเคยบันทึกไว้ครับ รูนมันก็จะกลับมานะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีปรับปรุง ยู ไอ ของรูนในหน้า monster นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแวมไฟใช่ไหมนะครับเขายกตัวอย่างให้ดู อย่างโดยปกติแล้วครับ เวลาที่เราดู monster ใช่ไหม เราก็กดที่หน้ารูป monster ครับ เราจะสามารถดู list ที่เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเก่งนะ มันทำอะไรได้ควรใส่รูนแบบไหน แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องของเพื่อนเราถูกไหมเฮ้ยว่าเพื่อนเราใส่รูนแบบไหนนะครับอ่ะอันนี้เรากดไปใช่ไหมครับ เขาก็จะมีเพิ่มนะครับมาให้ในส่วนของรูนที่แบบเออคนที่ใส่เยอะที่สุดนะครับเนี่ยอย่างแวมไฟเนาะเขาก็ยกตัวอย่างมาว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่นะใส่เป็น Violence นะครับก็คือรูนโต้กลับนะครับกับ Extra Turn เนาะนะครับใส่เยอะที่สุดเลยลองมาก็เป็น Rage Blade เนาะทีเนี้ยครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการทำรูนนะครับผม ก็คือส่วนใหญ่นะถ้าเกิดลงดันใช่ไหมเราก็จะใช้เป็น อี เอ็กซ์ ถูกไหมครับ ลงดันแบบผู้เล่นใหม่เลยก็จะเป็น อี เอ็กซ์ โต้กลับนะครับ ลงหอ อี เอ็กซ์ โต้กลับ แต่ถ้าเป็น raid base เนี่ยเออก็จะเป็นการฟาร์มมังกรและเป็นการใช้แวมทำ damage เนาะ rune แน่นขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ครับผมคือ rune นะครับดูเราสามารถเลือก rune ได้ว่า rune ช่องแต่ละช่องเนี่ยเขาใส่ rune อะไรกันนะครับ อย่างบางคนเนี่ยได้ monster มาเล่นไม่เป็นเลยอย่างสมมุติว่าผมได้มานะมาเนี่ยผมก็ไม่รู้มานะมาใส่ rune ยังไงถูกไหมเราก็สามารถมาดูช่อง สอง สี่ หก ได้นะเอออ๋อเขาใส่เป็น speed เอช พี เอช พี นะ หรือว่า speed def เอช พี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเลือกดูช่อง rune ได้เนาะเขาก็จะบอกเปอร์เซ็นต์มานะครับผมเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ใช้ rune ช่องหกเนี่ย attack เยอะที่สุดเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดู rune แล้วก็ เออนะสำหรับเหมาะเหมาะนะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ว่าผู้เล่นที่เล่นมานานๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรมีการทำ combo monster เล่นเองนะครับ ก็แบบเอออาจจะไม่ค่อยได้อ้างอิงตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ดูแล้วนะครับบอกพี่ ช่วยทำรีวิว monster แต่ละตัวหน่อยได้ไหมนะครับทำ rune แนวทาง rune ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวผมทยอยทำให้นะครับในช่องใหม่ของเราเนาะต่อมานะครับเพิ่มฟังก์ชันใส่ rune อัตโนมัติให้ monster นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเอ rune เนี่ยมันจัดยังไงใช่ไหมที่เรามีอยู่จัดยังไงถึงจะดีนะครับปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้า rune กับ artifact ถูกไหมแล้วก็หน้า manage เล็กๆนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเนาะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูแล้วกันเนาะในปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเขาก็จะเพิ่มตรงนี้มาแบบปุ่มมหาใหญ่มากทุกคนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ rune เนี่ยยังแปดร้อยเหมือนเดิมนะอันนี้คือไหนๆก็ปรับฟังก์ชัน rune แล้วนะครับฝาก Com to Us ช่วยเพิ่มสักแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน ได้ไหมทุกวันนี้นะครับโอ้ rune เต็มแล้วเต็มอีกไม่รู้จะคัดยังไงแล้วนะครับผม artifact เหมือนกันเนาะขอสักห้าร้อยได้ไหมนะครับช่วยเพิ่มให้หน่อยนะครับก็จะมีใน manage ปุ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็ปุ่ม auto นะครับ ก็คือเรากด auto ไปเนี่ยน่าจะเป็นการสุ่มค่า rune ที่เรามีที่ดีที่สุดโดยอ้างอิงนะครับโดยอ้างอิงจากตรงเนี้ยนะครับว่าเฮ้ยแวมไฟมันใส่ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ View นะนะครับระบบมันก็น่าจะคำนวณโดย เอ ไอ ว่าอ๋อใน ไอ ดี เนี่ยมี rune อี เอ็กซ์ View อยู่ประมาณไหนเอ้ย อี เอ็กซ์ ตัวกลับประมาณไหนเนาะแล้วก็ดึงมาใส่ให้นะครับจาก stat ข้างบนนะที่เราเห็นนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ rune เนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าอัปเดตมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมลองมาจัด auto ดูเหมือนกันนะว่าระบบเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับเฮ้ยมัน เนี่ยอย่าง Panda ถูกไหม Panda เขาก็รู้นะว่าต้องใส่เป็น อี เอ็กซ์ ทำลายถูกไหมในใครที่เล่นใน Guild War นะครับแล้วก็เนี่ยมันตีแรงตาม defense นะครับฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี speed มี defense ค่อนข้างเยอะนะครับผม crit rate ไม่ต้องมีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเดี๋ยวระบบมาแล้วเดี๋ยวเราลองบันทึกนะเดี๋ยวลองใช้มัน ฟังก์ชันบันทึก rune ของเราก่อนว่าเนี่ย rune เราของเดิมเราทำไว้แบบนี้นะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปกดเมนูโหลด rune นะครับให้เขาจัดอัตโนมัติมาแล้วก็ลองไปเล่นดูเนาะ เดี๋ยวระบบอัปเดตมาเมื่อไหร่เนี่ยผมมาอัปเดตให้อีกทีแล้วเดี๋ยวไปทำกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ใส่ rune อัตโนมัตินะเห็นไหมแพนด้าก็จะเทพขึ้นเยอะเลยนะครับก็มีระบบเอ่อ auto rune นะครับผมแล้วก็มีถ้าข้างนอกเนี่ยนะครับถ้าข้างนอกที่เราเล่นใน พี วี พี พี วี อี ถูกไหมก็จะสามารถโหลด rune ใน World Arena นะครับใครที่ดูช่องผมมาตั้งแต่เรียกว่าสมัย สมัยที่ทำช่องเก่าอยู่นะครับก็คือเวลาที่ทำ rune เนาะ ผมนะครับจะแนะนำผู้เล่นใหม่ว่าเอ่อก่อนถอด rune ฟรีเนี่ยให้คุณไปทำ rune ใน World Arena เพราะคุณยังไม่ค่อยได้เล่น World Arena นะครับพอถอด rune ฟรีก็มากดตรงเนี้ยโหลดนะมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็อันนี้มีเมนู save rune กับโหลด rune นะครับกลับมาใช้ด้วยนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็เพิ่มฟังก์ชันบันทึกอ่ะอันนี้ที่พูดไปแล้วนะครับเห็นไหม นะครับไม่ต้องมานั่งอ่านเองนะดูช่อง BLUECHANEL นะเรียกว่าสรุปย่อมาให้สุดๆเลยนะครับบันทึก rune คืออะไรนะครับก็คือฟังก์ชันช่วยบันทึกในการใส่ rune ของ monster ที่มีนะครับผมเนี่ยก็เรียกว่าการบันทึกจะต้องใช้หิน mana ด้วยนะ สองแสน ก้อนนะครับหลังจากที่บันทึกจะมี cooldown สิบนาทีนะครับผมโหลด rune คืออะไรนะครับฟังก์ชันนี้ก็สามารถนะครับ โหลด rune ที่บันทึกใน monster ทั้งหมดแล้วก็เรียกว่าเวลาเราจะโหลด rune ก็ต้องใช้ mana เหมือนกันนะ สองแสน แล้วก็ค่าถอด rune เนาะมี cooldown สิบนาทีเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับผม นี่นี่นะก็จะมีเรียกว่าบันทึกไว้ให้นะครับก็คือนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอัปเดตใหม่นะครับกิจกรรมถอด rune แล้วก็ artifact ฟรีเนี่ยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมาวันที่สิบเก้านะครับผม ก็ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์เนาะสิบเก้าถึงยี่สิบสองนะครับกี่วันล่ะสี่วันใช่ไหม นะครับก็คือสามารถถอดแล้วก็ใส่ถอดแล้วก็ใส่ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่านะครับถอด rune ฟรีเนี่ยน่าจะมาถอด rune ฟรีสิบเก้าใช่ไหมผมขอดูปฏิทินก่อนสิบเก้าวันพุธนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับอัปเดต patch ใหม่นะครับให้เราสามารถใช้ระบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ เนาะฉันสามารถบันทึก เซต rune หลายๆครั้งได้ไหมนะครับก็ ทุกครั้งที่บันทึกนะครับก็จะเขียนข้อมูลเก่าลงไปนะครับดังนั้นจะเหลืออยู่ที่ประวัติการบันทึกเนี่ยครั้งล่าสุดนะครับสามารถถอด rune ฟรีในช่วงระยะกิจกรรมถอด rune ได้ไหมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการถอด rune นะครับแต่ต้องใช้ หิน mana อย่างละ สองแสน ก้อนนะครับเพื่อบันทึกฟังก์ชัน rune แล้วก็โหลด rune นั่นเองนะครับผม สามารถบันทึก artifact นะครับที่กำลังใส่อยู่ได้ด้วยหรือไม่นะครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถได้เฉพาะ rune เท่านั้นนะ artifact เนี่ยยังไม่ได้นะครับอาจจะต้องรอ patch ต่อๆไปเนาะนะครับเนี่ยก็จะมีคำถามที่เกิดว่าเฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยนะครับสงสัยหรือว่าถามค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาก็จะมีนะหาก rune ที่ขายไปแล้วนะครับจากการบันทึก rune เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเวลาโหลดนะครับกรณีที่ขายไปแล้วนะครับ แม้ว่าโหลด rune ขึ้นมา rune นั้นก็จะอยู่ในสถานะที่ถูกขายแล้วนะครับผมเออก็เรียกว่า อืม นะถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับระบบที่ค่อนข้างดีสำหรับช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับเรียกว่า ผมว่าดีขึ้นเยอะเลยแหละนะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับเอ๊ะ rune เราเนี่ยปั้น monster มา สองสามร้อย ตัว ไอ้ตัวนี้ใส่ rune อะไรดีขี้เกียจอะไรประมาณนี้ก็กด auto เขาก็จะ จัดให้เรา rune ที่เรามีเนาะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาจะทำ rune ตรงเนี้ยแนะนำเพื่อนๆว่า rune ที่เม็ดไหนที่คิดว่าค่อนข้างดีเนี่ยเวลาคัด rune ก็บวกสิบห้าเอาไว้นะครับเวลากด auto เนี่ย มันจะได้แบบสุ่ม rune ดีๆมาให้เราเนาะ เขาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเกมอัปเดตแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราพามาจัดรูใน stream กันอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่นะ อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ยากไม่ยากอะไรหรอกไม่อยากนะครับพลาด อัปเดตกิจกรรมอัปเดต ในส่วนของตัวเกมนะครับนี่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม